ไปแล้วไปแล้วได้ตัวนี้ กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้สิไป สอน สอนหยังก่อนเอ้ยไปเอายามต้อนเนาะ ไปเบิ่งกันเลย ไปกันเลยไปกันเลย เส้นทางไป ห่วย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  ฮอดโต่งฮอดตอดเรียบร้อย อยู่บ้านเรายามหนาว
เจ็บบ่ ปลาข้อน้อยเหมือนปลาข้อใหญ่
สั่นลงมาสั่นลงมา
ขี้เหงื่อล้วนๆ
นะ เอ้ย จุดตื่น
เป็นงูเด้ปืนไปปืนมากันเลย
อืม
มีกันเนาะ
มีแล้วงูคาตอนคาโต
ว่าปลาน้อยเนาะ
จะเขียนยังกินปลาหน่อย ปลาปากเห็นเมื่อกี้นะไปใส่วะ
เจ้าตาลายแล้ว
วะ
ไม่ปลาข้อน้อย
แหมปลาคอน้อย
สิบโมงหนอง ตาลายเลย
อันลีปลาปากใหญ่สำคัญนี่แหละ โอ้ยเต้นเต้นเต้น
ปลากระบอก
ยี่ครัวมันเนาะมันจะบ่เต้น
ฮะ
คู่น้อยๆยี่ครัวมันเนาะมันจะบ่เต้น
นี่รถปลาปากนะปลาคอมันไปยิบนะครับ